สวัสดีค่ะ กับช่อง Moon Star Channel มาพบกันอีกเช่นเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเอาแบงค์ธนบัตร 5 ดอลลาร์นะคะของสหรัฐ มาให้ได้ชมกันค่ะ แบงค์นี้ก็จะเป็นของสหรัฐนะคะ เป็นแบงค์เก่านะคะ 5 ดอลลาร์ เลขสวยนะคะ 5 ดอลลาร์ ธนบัตรแต่ละใบก็จะมีรูปนะคะของ ประธานาธิบดีคนที่ 16 นะคะ อับราฮัม ลินคอล์นนั่นเองนะคะ ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเลิกทาสของสหรัฐอเมริกา ด้านซ้ายก็จะเขียน5 ดอลลาร์นะคะ ทั้งซ้ายและก็ขวานะคะ แล้วก็จะมี เลขบอกนะคะ FK 306 931 91 A นะคะ ทั้งสองด้าน เดี๋ยวเราจะมาชมด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชมด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเขียนบอกนะคะว่า The United States of America นะคะ $5 นะคะ จะเขียน ตรงนี้นะคะ ณวันนี้ วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะ 2564 ถ้าเอาแบงค์ธนบัตร 5 ดอลลาร์นะคะ เอาไปแลกเป็นเงินไทย ก็จะได้เท่ากับ 150 บาทนะคะ 25 สตางค์นะคะ ค่าเงินในแต่ละวันก็จะสวิงขึ้นขึ้นลงลงไปในแต่ละวันนั่นเองนะคะ ไม่อยู่ที่ ประธานาธิบดีก็จะอยู่กลางแบงค์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ถูกใจให้กันและกันด้วยนะคะ กับช่อง Moon Star Channel สวัสดีค่ะ